ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกก็หลังจาก 2 วันที่แล้วทางเพจเกม ONE PUNCH MAN The Strongest Server จีนได้โพสต์ว่าเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะเนี่ยจะเข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นตัวต่อไปพอมาวันนี้นะครับผมรายละเอียดสกิลก็ได้หลุดออกมาต่อในทันทีนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกเนี่ยมันจะมีสกิลที่โกงขนาดไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูการรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครด้วงร่าง2เนี่ยผมก็อยากจะบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการแปลของผมในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับต้องรอเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะเนี่ยออกมาให้เราได้สุ่มก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกที่ถูกต้องอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็รอบนี้อาจจะมีการแปลที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับเพราะผมยังไม่ได้เห็นแอนิเมชันหรือว่าการต่อสู้ของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกแบบจริงๆ ที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นแค่รายละเอียดสกิลเท่านั้นนะครับกับแอนิเมชันตอนที่มัน ulti นิดหน่อยนะก็จะเหมือนในโหมดเนื้อเรื่องนั่นแหละครับผมไม่ต่างกันเลยนะ เอาล่ะแล้วก็มาเริ่มกันที่สกิลการโจมตีธรรมดาของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกกันเลยนะครับผมก็สับสกิลการโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว 5 ครั้งนะครับด้วย damage จาก 25% ของค่า HP สูงสุดของตัวเองนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของเกม ONE PUNCH MAN The Strongest หรือเปล่านะครับผมที่การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันมาจากค่า HP สูงสุดของตัวเองนะครับหรือว่าเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่างแรกเนี่ยการโจมตีธรรมดาของมันก็มาจากค่า HP สูงสุดของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูหน่อยละกันเพื่อความชัวร์นะเหมือนว่าสกิลการโจมตีธรรมดาของร่างแรกนะครับผมก็จะใช้ damage จากพลังโจมตีนะก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกก็น่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมตอนนี้ที่การโจมตีธรรมดานะครับผมไม่ได้มาจาก damage แต่มาจากค่า HP สูงสุดของตัวเอง แบบนี้ก็เท่ากับว่าเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีธรรมดาได้แรงที่สุดในเกมนี้แบบง่ายๆเลยนะถ้าเราสามารถดันค่า HP ของมันได้มากพอนะครับเพราะ damage จากการโจมตีธรรมดาเนี่ยมันก็เอามาจากค่า HP 25% เลยนะถ้าเราดันเลือดมันได้เยอะๆเนี่ยมันก็น่าจะต่อยธรรมดาได้แรงกว่า ulti ของตัวละครระดับ SSR บางตัวด้วยซ้ำแล้วก็มาต่อกันที่สกิล ulti ของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะกันนะครับสับสกิล ulti เนี่ยก็จะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว3ครั้งด้วย damage จาก 30% ของค่า HP สูงสุดตัวเองและหลังจากโจมตีเสร็จเนี่ยเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกมันก็จะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งจะทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้และก็จะทำการไล่โจมตีศัตรูฝั่งตรงข้ามก็เวลามาไล่โจมตีเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามติด stun นะครับผมสูงสุด2ครั้งต่อ1รอบเรียกว่านอกจากสกิล ulti ที่น่าจะโคตรรุนแรงแล้วนะครับผมว่าสกิล ulti ของมันเนี่ยจะทำ damage จาก 30% ของค่า HP สูงสุดเองนะและเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็น่าจะดันเลือดให้มันอยู่แล้วนะครับและถ้ามันโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว3ครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ ulti ทีเดียวฝั่งตรงข้ามน่าจะตายไปเลยนะครับและหลังจาก ulti เสร็จเนี่ยมันก็ยังเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งไปไล่โจมตีฝั่งตรงข้ามไม่ติด stun อีกนะก็ท่านผู้ชมลองคิดดูถ้าเรามีเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะ ร่าง SSR บวกนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวละครอย่างวินพายุนะครับอยู่ทีมเดียวกันนะผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะโดน stun ไปมากกว่าครึ่งทีมแน่นอนนะครับเพราะเจ้าตัวละครวินพายุเนี่ยถ้าเราอาวุธ3ดาวมันก็จะ stun ไปถึง3ตัวนะครับและถ้าเรามีเจ้าตัวละครด้วงร่าง SSR บวกเนี่ยทำการไล่โจมตีเพื่อติด stun นะครับฝั่งตรงข้ามเผลอๆเนี่ยอาจจะโดน stun ทั้งทีมเลยก็ว่าได้แต่ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับผมว่าเงื่อนไขในการ stun เนี่ยมันจะทับกันหรือเปล่านะ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีการทับกันของสถานะด้วยนะครับก็ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นสถานะในการใบ้พลังงานเวลามีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งทำการใบ้พลังงานไปแล้วนะครับและมีอีกตัวละครตัวหนึ่งไปใบ้ต่อเนี่ยตัวเกมมันก็จะไม่ทำการใบ้ให้ต่อนะครับมันจะยึดตัวที่สามารถทำ debuff ได้สูงสุดนะครับผมประมาณนี้นะเกี่ยวกับเรื่องการทับกันของสถานะในเกมนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าสถานะ stun เนี่ยมันจะเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าควรจะมีนะครับผมว่าถ้ามันสามารถ stun ได้ 5-6 ตัวเนี่ยมันก็จะโกงเกินไป มาต่อกันที่สกิล passive กันนะครับสำหรับสกิล passive เนี่ยเมื่อเจ้าตัวละครด้วงโดนโจมตีมันก็จะทำการสะท้อน damage ที่ได้รับ 60% นะครับผมไปให้ศัตรูนะแม้ว่ามันจะโดนโจมตีแล้วตายไปนะครับผมการสะท้อน damage ก็ยังคงสะท้อนกลับไปอยู่ สำหรับสกิล passive ของเจ้าตัวละครด้วงร่าง SSR บวกเนี่ยไม่บอกก็รู้นะครับผมว่ามันได้รับการอัปเกรดมาจากสกิล passive ของด้วงร่างแรกเพราะด้วงร่างแรกเนี่ยมันจะสะท้อน damage กลับไป 20% ก่อนอัพ5ดาวแต่ว่าเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมยังไม่ต้องอัพถึง5ดาวเนี่ยมันก็สะท้อนกลับไปถึง 60% ให้ศัตรูนะครับและด้วงร่างแรกเนี่ยพอมันตายการสะท้อนก็จะไม่สะท้อนกลับไปแต่ว่าเจ้าด้วงร่าง SSR บวกเนี่ยถ้าตายไปแล้วนะครับผม damage ที่มันได้รับก็ยังคงสะท้อนกลับไปอยู่ดีเรียกว่าเป็นการอัปเกรดสกิล passive ที่ถือว่าดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมอย่างน้อยก็ดีกว่าสกิล passive ของเจ้าตัวละครโบลอสนะที่เรียกว่าแทบจะไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับผมแค่เพิ่มขึ้นมา 10% เท่านั้นสำหรับเจ้าตัวละครโบลอสแต่ว่าด้วงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 40% เลยนะสำหรับการสะท้อน damage และสุดท้ายแล้วก็มาดูกันที่สกิลพิเศษของเจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะร่าง SSR บวกกันนะครับก็สำหรับสกิลพิเศษเนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้เจ้าตัวละครด้วงร่าง SSR จะทำการเพิ่มขีดจำกัด HP 25% ให้กับตัวเองอย่างถาวรนอกจากนั้นเจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะเนี่ยก็ยังมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ของการเพิ่มขีดจำกัด HP ตัวเองไปอีก 4 ครั้งนะครับผมก็เท่ากับว่าการเพิ่มขีดจำกัด HP เจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะเนี่ยก็จะเพิ่มไปประมาณ 100% ได้เลยนะครับหรือว่าหลอดด้านล่างเนี่ยก็จะมีเลือดเทียบเท่ากับหลอดด้านบนของเจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะนะและความสามารถของสกิลพิเศษก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเพราะยังมีการฟื้นฟูขีดจำกัดให้ตัวเอง 50% อีกด้วยก็นอกจากจะเพิ่มเลือดที่โคตรจะเยอะนะครับผมก็ยังมีการฮิวเลือดที่เพิ่มของตัวเองมาด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอเอฟเฟกในการเพิ่มขีดจำกัดที่เพิ่มขึ้นมาอีก 4 ครั้งเนี่ยมันจะอยู่ได้กี่รอบนะแต่ที่เพิ่มมา 25% มันจะอยู่ถาวรนะครับผมแต่ที่เพิ่มต่อมาอีก 4 ครั้งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้กี่รอบนะครับอาจจะ 2 รอบแล้วหายไปหรืออาจจะอยู่เรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะเนี่ยมันจะตายนะครับเรียกว่าการทำสกิลพิเศษของเจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมดีกว่ามันเรียกเจ้าตัวละครด็อกเตอร์จีนัสออกมายืนด้านหน้ารับ damage มันเหมือนพวกตัวละครระดับ SSR บวกที่เข้ามาก่อนหน้านั้นนะครับผมแต่ว่าการทำสกิลมาแบบนี้เนี่ยก็จะมีผลดีกับเจ้าตัวละครโบลอสร่าง SSR บวกที่เข้ามาก่อนมันนะเพราะสกิล passive ของเจ้าตัวละครโบลอสนะครับมันจะทำการฮิวเลือดตามและเจ้าตัวละครด้วงเนี่ยมันก็มีการฮิวเลือดด้วยนะครับผมก็แปลว่าถ้า2ตัวละครตัวนี้เนี่ยลงทีมปีศาจคู่กันผมคิดว่า น่าจะหาคนเอาลงได้ยากมากๆนะ แต่เราก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกเนี่ยถ้ามาโดน ulti ของเจ้าตัวละครโบลอสร่าง SSR บวกยิงมันจะตายหรือเปล่านะ เพราะ ulti ของเจ้าตัวละครโบลอสเนี่ยมันแรงถึง 1,300%เลยนะครับและถ้าอาวุธ 3 ดาวผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 1,500%นะก็ต้องมาดูกันว่า 2 ตัวนี้เจอกันเนี่ยเจ้าตัวละครด้วงมันจะยืนรับ ulti ของเจ้าตัวละครโบลอสไหวหรือเปล่า แต่ว่า 2 ตัวละครตัวนี้สามารถเอามา combo กันได้ดีมากๆเลยนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องมารอดู gameplay กันอีกทีนะครับผมว่าถ้าเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จริงๆเนี่ยการฮิวเลือดแล้วก็การเพิ่มหลอดเลือดด้านล่างของมันเนี่ยจะโกงอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับผมอันนั้นเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกนะ เดี๋ยวไว้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเข้าเซิร์ฟเวอร์จีนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เห็นแค่รายละเอียดสกิลนะครับยังไม่ได้เห็นแอนิเมชันเวลามันโจมตีหรือว่าแอนิเมชันตอนมันใช้พวก passive หรือว่าสกิลพิเศษอะไรเลยนะครับก็แปลตามที่เข้าใจไปก่อนนะถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันต่อไปก็จะเป็นความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง SSR บวกนะครับก็ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ว้าวอะไรกับเจ้าตัวละครด้วงร่าง SSR บวกอยู่แล้วนะเพราะมันค่อนข้างจำเจแล้วเหมือนกับว่าตัวเกมจะขี้เกียจออกแบบรายละเอียดสกิลนะเพราะสกิล ulti ของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับในโหมด story ที่เราได้เห็นกันเลยนะครับที่มันจะเปลี่ยนฉากหลังเป็นสีแดงแล้วก็เข้าไปทำการโจมตี 3 ครั้งคือตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ตัวเกมนำเอาตัวละครที่ไม่เคยมีในเกมเข้ามานะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกพิกกอตอะไรพวกนี้นะเพราะว่าการนำเอาตัวละครระดับ SSR บวกเข้ามาต่อเรื่อยเนี่ยเราก็พอจะเดาได้แล้วนะครับผมว่าตัวละครตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรและเราก็จะไม่ค่อยว้าวแล้วก็ไม่ค่อยอยากได้ตัวละครตัวใหม่นะก็ถ้าให้ผมเดาตัวละครตัวต่อไปที่จะมาเป็นระดับ SSR บวกเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเจ้าตัวละครอย่างราชาใต้ดินร่าง 2 หรือไม่ก็ตัวละครอย่างราชาทะเลลึกร่าง 2 นะผมคิดว่าเจ้าตัวละครระดับ SSR บวกตัวต่อไปมาก็น่าจะหนีไม่พ้น 2 ตัวนี้นะครับหรืออาจจะเป็นตัวละครที่เคยมีในเกมอยู่แล้วแต่ตัวเกมสร้างร่างใหม่ขึ้นมาเองอันนั้นก็พอรับได้อยู่นะครับขอแค่ไม่เป็นตัวละครตัวเดิมที่เราเคยเห็นจากพวกโหมด story พวกนี้นะครับเอาว่าคลิปในการรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบุโตะร่าง 2 ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ